สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาแล้วนะครับ และครั้งนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะหลังจากที่เคยมีคนขอมา ว่าช่วยรีวิวไอตัว Figure-rise ที่อยู่ในตู้ด้านหลังให้หน่อยนะฮะเราก็เลยลองไปทำ แบบสอบถามดูไม่แบบสอบถามเลยเราก็โพสต์สอบถามไปงั้นแหละว่าถ้าเกิดเราจะทำเนี่ย สนใจอยากดูไหมก็หลายคนก็บอกว่าก็อยากดูนะฮะ คือเอาจริงๆแล้วอะ ถ้าใครที่ดูในกล้ามาทำไรนะก็จะเห็นว่าคือหลังจากที่เราทำสีเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็จะมีการพูดถึงตัวเนี้ยว่าทำสีออกมาแล้วเป็นยังไงจุดขยงจุดขยับระบบประกอบอะไรเป็นยังไงบ้างแต่คาดว่าใครที่ไม่ได้ดูคลิปทำสีก็คงจะไม่ได้ฟังที่เรารีวิวไปว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยอ่ะถ้าอย่างนั้นก็เอามารีวิว ต่างหากเลยก็ได้แต่ว่า ก็คิดเอาไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าตัวไหนที่เรามีเทียบให้เนี่ยเดี๋ยวจะเทียบให้ดูเพราะว่าค่อนข้างเป็นประเด็นกันมาเยอะมากระหว่าง Figure-rise กับ Figuarts ว่า มันแทนกันได้ไหมมันต่างกันขนาดไหนเล่นด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ยคำถามเนี้ยเข้ามาเยอะมากนะฮะเพราะฉะนั้นถ้า Figure-rise ตัวไหนของเราที่มันเรามี Figuarts เนี่ยเราก็จะเอามาเทียบให้ดูแล้วกันว่ามันแตกต่างกันขนาดไหนอะไรแบบว่า เล่นด้วยกันพอจะได้ไหมความทรงความสูงขนาดอะไรเงี้ยมันต่างกันขนาดไหนกันเชียวนะครับ มาเปิดประเดิมตัวแรกกับตัวนี้เลยเพราะว่า เปิดด้วยโชวะเพราะ มันเป็นโชวะตัวเดียวที่แม่งออกมานะฮะโชวะจ๋าๆตัวเดียวที่ออกมาเลยนะแล้วก็ข่าวก็เงียบหายไปไม่มีข่าวอะไรออกมาอีกเลยนะนั่นก็คือ Kamen Rider Black นะครับผม อย่างที่บอกนะว่าเป็นโชวะที่ตัวแรกที่ถูกปล่อยออกมาแบบเป็น Figure-rise นะฮะโอ้ตอนนั้นดีใจมากนะก็คิดว่ามันน่าจะต่อเนื่องเปล่าวะก็ไปไปมาดูแล้วก็ไม่ได้ต่อเนื่องนี่หว่าก็ออกมาตัวเดียวแล้วก็หายเงียบเข้ากลีบเมฆไปคือก็ตอนที่มีข่าวช่วงปลายปีว่าเดี๋ยว มันจะมีโชวะตัวใหม่ด้วยนะเพราะว่าเฮเซเขาครบ20ตัวแล้วใช่ไหมฮะเขาก็ไปสู่เรวะเนาะก็เรวะก็ปล่อย Zero One ออกมาแล้วก็หายเงียบอีกเหมือนกันนะฮะซึ่งโชวะก็มีข่าวว่าเดี๋ยวจะมีโชวะออกมาอีกแล้วก็หายเงียบอีกเหมือนกันก็ไม่ได้ทำออกมานะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยแบ็กก็ยังวาเวเปล่าเปลี่ยวอยู่นะครับผมอ่ะ และนี่ก็คือ Figure-rise Standard Kamen Rider Black นะฮะซึ่งแน่นอนว่าของผมก็ต้องทำสีนะครับและด้วยความที่คือปกติอ่ะ มีหลายๆครั้งมากที่สีดำอ่ะเราจะไม่ทำใช่ไหมฮะแต่ว่าตัวเนี้ยคือถ้าไม่ทำนี่กูแทบจะไม่ทำทั้งตัวเลยมั้ง ก็เลย มันก็ต้องมีที่มันทำบ้างอะไรอย่างนั้นนะฮะก็ ตอนที่เห็นก็ตื่นเต้นนะแล้วก็สุดท้ายก็เนี่ยพอทำออกมาแล้วก็ประกอบมาแล้วก็ ทรงมันก็จะ แปลกๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวมาดูจุดขยับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันเรื่องต่อไป สำหรับจุดขยับนะครับตรงหัวแน่นอนโอ้โหหัวเปล่าเล่าเปลือยอย่างนี้นะก็ นี่หมุนได้อย่างแน่นอนนะฮะหมุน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 ได้ไปทั่วแน่นอนอยู่แล้วมาดูซิว่าก้มเงยได้ขนาดไหนนะฮะ ก้มปึ๊บบวกคอด้วยนะ ก้มได้ประมาณนี้นะฮะ เงยหน้าหน่อยก็เงยได้ประมาณนี้นะฮะก็ ประมาณนึงเรียกว่าประมาณนึงนะฮะหัวดอกแดกดอกแดกอย่างนี้ได้ ตัวก็แบ่งเหมือนกันนะฮะ3ส่วน อกท้องสะโพกนะครับผม บิดนะฮะนะแต่บิดเนี่ยมันจะไม่สุดนะเพราะว่าตัวมันเป็นทรงรีอย่างนี้เนาะทีเนี้ยพอถ้าจะบิดตรงๆอย่างเงี้ย มันดูมันจะกว้างกว่ามันกว้างกว่ารอบนะครับก็เลยแบบ ก็แต่ก็บิดได้ประมาณนึงนะบิดได้ประมาณนึงนี่ในมันมีรายละเอียดในนี้อยู่เลยนะ มันจะเห็นไม่รู้จะเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไอ้ลายเนื้อกล้ามเนื้อตั๊กแตนนะอยู่ในพุงด้านในนะฮะคือเหมือนกับ ทำเป็นแยกชิ้นมาให้ด้านในนะครับผม ไงโอ้โหเนี่ยชอบตรงอันมันละเอียดตรงนี้ดีนะครับ มาแขน ไหล่เล็กมากนะไหล่เล็กมากแบบเล็กไปเปล่าวะ ไหล่แอบเสียดายเหมือนกันนะไหล่โคตรเล็กเลยนะฮะนี่กลางได้อย่างนี้นะ ยกก็แน่นอนก็ต้องยกได้อยู่แล้วฮะซึ่ง นี่โชชัยโยได้นะครับผมแล้วก็มีจุดขยับ ต้นแขนนี่ทวิตได้นะฮะบิดไปบิดมาได้นะ ข้อศอกก็เป็น double joint เหมือนกันนะครับนี่ได้ประมาณนี้ มือก็แน่นอนนะก็จะมีมือมาให้เปลี่ยนนั่นโน่นนี่นะแต่ผมไม่ได้เอากล่องมันมามั้งก็เลยไม่มีมือเปลี่ยนเป็นท่าอื่นให้ดูนะครับมาที่ขากันต่อนะฮะขาก็ฟ้ามันก็ดึงลงได้เหมือนกันนะดึงลงได้เหมือนกันแล้วก็ยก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 นี่ ยกได้สูงอยู่นะยกได้สูงอยู่ แล้วก็พับโชว์หน่อยพับโชว์นี่เป็น double joint นะก็พับได้อย่างนี้นะครับ แต่เข่ามันก็จะทรงมันจะแปลกๆนะ ทรงมันจะด้วนๆตัดๆหน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้ทำแบบไอ้ตรงข้อต่อเข่าให้มันเป็น curve อย่างเงี้ยนะก็ทำมาแบบทื่อๆนะฮะก็เลยแบบพองอปุ๊บมันก็เลยจะดูทรงประหลาดๆนิดนึงนะฮะต้นขานี่บิดได้ต้นขาบิดได้นะครับ เท้านะเท้าก็ปึ๊บ ได้ประมาณนี้แต่ว่าเขาไม่ได้แยกชิ้นปลายเท้ามานะเท้าก็จะเป็นเท้าแบบเท้าเดียวไปเลยนะครับนี่ งอพลิกไปพลิกมาได้นะฮะจุดขยับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Figure-rise นะฮะก็อาจจะดูว่าจุดขยับมันก็จะดูน้อยกว่า Figuarts สักหน่อยหนึ่งนะครับผม ทีนี้มาดูว่า ถ้า เล่นด้วยกันได้ไหมอันนี้หลายคนสงสัยมากนะครับผมเพราะว่าด้วยความที่มันขึ้นว่ามันเป็นสเกล1:12 เหมือนกันเท่ากันนะครับผมดังนั้น มันก็น่าจะเล่นด้วยกันได้สิวะอ่ะมาเทียบดูกันเลยนะฮะนี่นะครับ Figure-rise Figuarts เห็นไหมเห็นความต่างไหมอ่ะนะ Figuarts เนี่ยจะตัวเล็กกว่าหน่อยนะตัวเล็กกว่าหน่อยไอ้ Figuarts นี่ก็เหมือนกับเป็นพี่ใหญ่นะก็จะตัวสูงกว่าอะไรประมาณนี้นะครับผมสัดส่วนก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะพอเราเทียบกันปุ๊บถ้าเกิดไม่มีเนี่ยไอ้ Figure-rise เนี่ยแน่นอนมันก็จะมีส่วนที่แบบมันดูขาดขาดเกินเกินนะอย่างที่บอกว่าหัวไหล่มันอะค่อนข้างที่จะเล็กนะฮะมันก็เลยดูแบบไหล่มันแคบอะไหล่มันจะดูบี้ๆหน่อยนะฮะ แล้วก็อาจจะดูทรงหัวโตไปหน่อยทีนี้พอเป็น Figuarts รุ่นชินก๊กเนี่ยมันก็ขึ้นชื่อว่า ค่อนข้างที่จะขายกับสูตร actor มากๆแล้วนะฮะทีนี้พอมาเทียบกันปุ๊บไอ้นี่ดูเป็นตัวการ์ตูน <laughs> ของ Figure-rise นี่ดูเป็นตัวการ์ตูนเลยนะฮะแล้วก็จะสังเกตว่ารายละเอียดหลายๆอย่างเนี่ย ตัว Figure-rise จะใหญ่กว่าดูเข็มขัดอะไรเงี้ยนะ ก็ดูความที่มันตัวมันใหญ่กว่าเนาะแต่เนี้ยผมทำสีเนาะมันก็เลยทำสีมาสีอะแถบสีมันค่อนข้างใหญ่กว่านี่สีมันก็เลยชัดกว่ามันก็จะดูสดใสกว่าในขณะที่ Figuarts เนี่ยแถบสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กกว่านะฮะ มันก็เลยจะดูทึมๆทะมึนทะมึนกว่านะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราแอบเห็นก็คือไม่ได้แกะนานมากนะพอแกะมาเทียบอย่างนี้ถึงได้เห็นชัดเหมือนกันว่าหัวไหล่ของตัว Figuarts เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล็กเหมือนกันนะ ถึงว่ามันมีรุ่นที่ ที่จีนเขาทำออกมาแก้ที่เขาทำเป็นไอ้ตรงหนังหนังใต้จุกกะแลเอามาให้เปลี่ยนนะสำหรับใครที่มีปัญหาที่กลางแล้วแขนยางมันแตกนะฮะเขาก็เลยมี part ไว้เปลี่ยนนะ อันนั้นก็เหมือนกับปรับไหล่ให้มันน่าจะใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งอันเนี้ยผมก็พยายามอิงสีมันคล้ายๆกับ Figuarts นะคือตรงหัวไหล่มันนะตรงหัวเนี่ยเงาๆคล้ายๆกันนะฮะ แต่ว่าตาเนี่ยตานี่มันจะสดกว่าเพราะว่าอันเนี้ยตาเนี่ยผมไม่ได้พ่น clear แดงเพิ่มไงผมใช้ตาที่เขาให้มาเลยนะแค่พ่นสีเงินข้างในนะซึ่งตา Figuarts ก็จะดูเข้มกว่านะครับ เนี่ยไอ้ตรงแถบนี้แล้วก็ไม่ใช่สีเงินเฉยๆนะสีเงินมันต้องอมม่วงเลยนะมันจะได้ดูคล้ายๆกันไงนะ ให้ดูด้านหลังเลยด้านหลังนะ ก็สำหรับใครที่คิดว่า ซื้อ Black ไม่ได้ช่วงนี้หาไม่มีหรือราคาสูงไปอะไรยังไงจะไปซื้อ Figuarts มาแทนก็ลองตัดสินใจดูว่าคือตัวมันใหญ่กว่า จริงๆตัวมันใหญ่กว่าถ้าสมมติว่าไปจัดท่าถ้ายืนตรงและยัดเข้าไปในหมู่ Figuarts นะไอ้ตัวเนี้ยมันจะดูตัวใหญ่กว่ามันจะดูแปลกประหลาดกว่านะฮะเพราะฉะนั้นแต่ถ้าจัดท่าให้มันยุบชิดยกให้มันย่ออะไรพวกนี้เล่นแบบเล่นระดับสักนิดนึงผมว่าน่าจะพอกลืนๆกันไปได้มั้งนะแต่หัวก็โตกว่าเยอะนะสังเกตหัวก็โตกว่ากันเยอะเหมือนกันนะ นะ ให้ดูด้านข้างนะให้ดูด้านข้าง ไอตัว Figure-rise นี่ดูหัวกลมกว่าไปเลยนะ ซึ่งจุดขยับนะฮะอย่างที่ให้ดูไปนะซึ่งแน่นอนว่ามันก็มีบางจุดที่คือ Figuarts มันก็ขยับได้เยอะกว่านะครับอย่างยกตัวอย่างตรงเท้าเนี่ยมันก็ขยับได้เยอะกว่าอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะฮะข้อดีนะฮะข้อดี Figure-rise เนี่ยราคาถูกกว่าเยอะเลยถูกกว่าเยอะกันเลยเพราะว่า คือเห็นแพงสุดๆยังไงก็ตามแต่มันก็อยู่ที่ประมาณพันต้นๆถึงพันกลางๆนะ ก็เห็นเฉลี่ยนะเอาค่าเฉลี่ยนะอยู่ที่ประมาณ พันไม่เกิน 1,500 อะไรประมาณนี้ในขณะที่ตัวนี้เนี่ยก็ เอาราคาที่เห็นทั่วๆไปไม่เอาแบบขายรีบหรือว่าราคาถูกๆก็อยู่ที่ประมาณ2กว่านะฮะ2กว่าๆนะ2กลางขึ้นไปด้วยมั้งไม่แน่ใจเพราะตอนนี้ก็ไม่ค่อยเห็นแล้วเหมือนกันนะครับ ซึ่งราคาต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะตัวเนี้ยก็ถูกกว่าแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่มันแลกมาก็คือว่าอย่างที่ผมบอกนะตัวเนี้ยผมทำสีใช่ป่ะถ้าไม่ได้ทำสีเนี่ยไอ้พวกที่เป็นแถบสีเหลืองสีแดงเนี่ยมันจะเป็นสติกเกอร์นะครับเขาให้สติกเกอร์มานะ สติกเกอร์ก็แปะมันก็โอเคนะเพราะว่าถือว่าสติกเกอร์ตัวเนี้ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมในขณะที่ Figuarts เนี่ยคือมันทำสีมาให้สำเร็จแล้วแหละมันน่าจะแพงตรงที่มันทำสีนั่นแหละมันก็เลยแบบแพงกว่าเรียกว่าจะเรียกว่าเท่าตัวก็ได้นะก็มากกว่ากันเท่าตัวนะฮะ อันนี้ แพงกว่าเท่าตัวแต่ซื้อมาเล่นได้เลย เล่นได้เลย ข้อดีก็คือซื้อมาเล่นได้เลยแล้วก็สวยเลยส่วนอันนี้ ข้อดีก็คือถูกกว่านะฮะเพิ่มข้อดีกว่าอีกนิดนึงก็คือไอเนี่ย ไอ Figuarts เนี่ยมีปัญหาแน่นอนว่ายางมันแตกนั่นโน่นนี่นะหลายๆคนก็แตกบางคนก็ไม่แตกก็ถือว่ายังโชคดีไปนะฮะในขณะที่อันเนี้ยไม่แตกแน่ๆแล้ว แต่เราจะไม่พูดถึงระยะยาวนะเพราะว่าระยะยาวนะฮะโอเคงานประกอบเนี่ยเราก็รู้นะว่ามันจะกรอบๆนะฮะตามอุณหภูมิอากาศอะไรในบ้านเราอะนะมันก็มีภาวะกรอบแต่ว่าในขณะเดียวกัน Figuarts ก็มีปัญหานี่เหมือนกันตามข้อตรงข้อต่อเนี่ยนานๆไปก็กรอบเหมือนกันเพราะนั้นเราตัดปัญหาเรื่องกรอบไปนะฮะเอาแค่ราคาอันนี้ถูกกว่า เล่นได้สะดวกใจกว่ากับอันนี้แพงกว่าแต่สวยกว่านะครับผมไปชั่งใจเอาเองหลายคนชอบถามว่าอันไหนดีกว่ากันคุณตัดสินใจเอาเองเลยว่าคุณชอบแบบไหนมันไม่มีอันไหนดีกว่ากันหรอกครับเพราะมันดีคนละอย่างไงคุณจะเอาดีที่สุดไม่มีนะไม่มีไปเลือกเอาเองว่าอ่ะชอบราคาย่อมเยาหรือว่าจะเอาสวยมันก็เป็นเรื่องปกติมากเลยนะก็สวยกว่าก็ต้องแพงกว่าใช่ไหมฮะส่วนอายุการใช้งานก็บอกไม่ได้แต่ที่แน่ๆอันเนี้ยไม่มียางแตกแน่นอนอันนี้ยางแตก จะไปซื้อชุดเปลี่ยนก็ยิ่งแพงเข้าไปใหญ่นะแต่ว่าถามว่าสวยไหมก็สวยเพราะรู้สึกว่าให้หัวที่เป็นตาไฟตาเปิดไฟได้มาด้วยนะครับผม ส่วนจุดขยับนะฮะก็อันเนี้ยขยับให้ดูแล้วใช่ป่ะ ตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดไม่เคยรีวิวนะแต่ก็เป็นอันรู้กันว่าจุดขยับของ Figuarts เนี่ยมันก็เหมือนทั่วๆไปนะซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะกว้างเนาะก็เลยดูมีจุดขยับที่มันลื่นไหลแล้วก็สมจริงมากกว่าอย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยที่เรางอเข่าให้ดูอะว่าพองอเข่าเนี่ยนะฮะเห็นนะเข่ามันจะตัดด้านๆใช่ไหมฮะในขณะที่ของทางฝั่ง Figuarts เนี่ย พองอเข่าเนี่ย ฟืบเห็นไหมฮะ เข่ามัน smooth กว่าเห็นนะเข่ามันงอแล้วมันยังดู smooth มันยังดูมนดูเรียวมากกว่านะฮะดูสมจริงมากกว่านะก็เลยดูดีกว่านะครับในขณะที่ไอ ตัวนู้นเอ้าเฮ้ย โอ้ทำให้เพิ่งนึกได้เลยว่าเข่าไรเดอร์แบ็กเรางอได้ข้างเดียวอีกข้างไม่งอได้แค่นี้เว้ยอีกข้างมันพับไปไม่สุดเคยพยายามแล้วอ๋อแล้วข้อต่อมันเป็นแบบโอ๊ตด้วยนะไอ้ข้อต่อที่เราไม่ชอบเลยอะข้อต่อที่เราเกลียดมากเลยเพราะข้อต่อนี้ค่อนข้างมีปัญหาหักกันเยอะมากนะก็เลยเนี่ยงอได้แค่นี้นะฮะว้าย กระจอกศาสตร์เลย <laughs> แต่บางคนเขาไม่เป็นนะแต่ของเราเป็นแน่นอนนะอาจารย์ก้าเขาก็ไม่ค่อยได้ซื้อได้ของดีสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะ ย้ำกันทีนึงว่าชอบแบบไหนไปหาเลือกซื้อการเอาเองนะจ๊ะ ให้คะแนนกันหน่อยดีกว่าสำหรับ Figuarts Standard Kamen Rider Black ตัวนี้นะครับหลังจากที่ทำทรงทำสีอะไรเสร็จแล้วความประทับใจที่มีต่อมันนะฮะเอาไปที่2อูหู2อูหูพอไม่ค่อยสวยทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะส่วนใครที่มีแล้วไม่ว่าจะทำสีหรือไม่ทำสียังไงก็ตามแต่นะฮะสามารถมาแชร์ข้อมูลเล่าสู่กันฟังได้นะจ๊ะจะขอบคุณมากเลยครับ บัดนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกแล้วนะครับถ้าใครสนใจที่อยากจะสนับสนุนอะไรกันยังไงแล้วก็สามารถกดสมัครตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะ